บางก็ยากดอกแต่เขาเจ้าอยู่เพื่อน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
เขาเจ้ายืมกันยังว่าเขาเจ้าอยู่
ตอนนี้ขุดอ้อมแล้วนะคะลุงช่างก็จะเอารถนะคะ
อันยืนบ่มีความหมายนะเอาออก ไอ้พวกบ่มีประโยชน์เนี่ย
ดึงขึ้นเนาะ เพราะว่าแรงคนน่าจะดึง สู้ไม่ไหวนะคะเพราะว่ามันต้นใหญ่นะคะ
โอเคแล้ว
ตัดแต่เพลงก่อนยังไม่ทันได้ลงยูทูบ
ใช้เชือกมัด
มาพร้อม
โอ้ย
ยังพร้อม
ลุงใช้เครื่องทุ่นแรงวันนี้
ทุ่นแล้วจังหน่อยแล้วก็เอาโซ่มัดได้อยู่บ่เนาะบ่แม่นน่าจะยก
เอาเชือกมามัดนะคะ
งึกงึกงึก
มัดแล้วก็น่าจะยกหางขึ้นเนาะ
เพราะว่าต้นนี้มันน่าจะปีกว่าแล้วล่ะเบิ่งทรงแล้ว
ตอนนี้มัดก่อนนะคะ
พอมันฝังอยู่นี่ น่าจะฮอดปีแล้วล่ะ มายิ้มหน่อยสิครับ
มัดนะคะ มัดก่อน คิดว่าลุงจะ ขุดลากไปที่แท้ลุงก็แบบว่าถนอมต้นไม้เนาะคือมัดแล้วก็ยกขึ้น มัดเสร็จแล้ว ติดเครื่องแล้วนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะขึ้นหรือ หนึ่งสอง อึบอึบอ้าวอ้าว
ได้บ่ได้บ่พลาดครับบ่พลาด
เสือกไม่แน่นเกินเสือกไม่แน่นนะคะ
เบิ่งมันแนวแก่ไปทางใดเนาะไปทางใดเนาะจะหลุดบ่เนาะ
ตอนนี้กำลังมัดเชือกใหม่นะคะ เมื่อกี้มันหลวมนะคะ
ว่าจะอิวตำตัก
หลวมไป
ได้
โน้ของผมนี่ไหมผมอ่านนี่
โอ้โห ถึงต้องเอาให้มันถึงเลย
ตอนนี้กำลัง
ต่อ
มัดให้แน่นนะคะ
ลุงมัดทุก
เดี๋ยว
บ่ต้อง <laughs> มันละกึกกึยดอกผมว่าขาดในนอนเสือก
ลุ้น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 
โอ้ขอย่านเนี่ยขอย่านเนี่ย
มันหลวมนะคะ เห็นไหมมันหลวมขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้
อะไรหัวหน้า
หลวม
และเศร้ามันเป็นอย่างไร
เบิ้ง มันขี้จมนี่นะลูก
โอ้
ลองดูนะคะฝีมือช่างดำนะคะ
เสียหาย
ตอนนี้นะคะ
อปัตตาทาเด อปตะเทเทนะอปตะทาทาทา
จะเป็นอย่างไรขึ้นขึ้นขึ้นนะคะโอ้ยปู่เอ้ยช่วยยกช่วยยกขึ้นหน่อย
อปัตถาเทเท อปัตถาถาถา
ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย
ยกยกยกอปัตถาถายกหน่อยแม่ครับอปัตถาเทเท
โยกก่อนโยกก่อน
ยกมาแม่ครับ
โยกก่อน
ยกยกอปัตถาเทเทอปัตถาเทเท
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อปัตถาเท อปัตถาเทเท้
ขึ้นแล วนี่เย
โอ้ยโอ้ย้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มันหนักดินรากมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ยกขึ้นสูงๆนี่ครับ
เจ้า
ยกขึ้นแล้วก็ไปปงลงหลุมเลยเนาะ
เอาจับต้นจับต้นมัดมา เอาจับต้นนั้นดิจับต้นมันโน้มให้ขึ้นผานเจ้าน่ะ
เดี๋ยวเฝ้า
ขึ้นมาเหยียบผานดิ
จะเฝ้าเฮ็ดใช่ไหมเฮ้ย
มาเหยียบผานมันพี่ก้อนเด้อ เหยียบไว้เหยียบไว้เบาๆเด้อเบาๆเด้อ เอามาหาเครื่องเด้อ
ลุ้นลุ้นลุ้น ไปแล้ว ถอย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 ไปใส่หลุมแล้วนะคะตอนนี้ โอ้โห วันนี้ไม่เหนื่อยเลยนะคะวันนี้ ก็น่าจะลงหลุมเลยเนาะ
เดี๋ยวจะเพิ่ง ลงไปครับลงไป
นะคะลงหลุมพอดีนะคะ
พอ เฮ้ยเดี๋ยวจะเฝ้าเอาออกไปเลยออกไปเลยครับ เอาจับไว้อยู่หันหลังเจ้านะ
จึ้งเลยบ่ เอาอันนี้ก็เอามาใส่
ต้นเก่งกลาง
หลุมใหญ่หลุมใหญ่ก็ว่าพ่อ
โอ้ยมันไม่พ้น ใบมีดมันคมเรื่อยคนหรอก ป้าไทยบ้านเอ้ยเนาะ เอาทิ้งไว้นะ
เอา โอเคผม
เราไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะสูงอะไรนั่นน่ะให้มันโตซะก่อนเถอะต้นไม้นะอันดับแรก ทำต้นไม้กลัวมันต้นใหญ่แล้ว ต้นใหญ่ๆเด้อ โตวันโตคืนเด้อ
เอาเลาะไปแบบนี้
หลบไปเด้อ
เลาะไปเลาะไป
นั่นอย่ามาอย่ามาอย่ามาอย่าพ่อมาอย่ามาเฮ็ดหลายคน มันสิเจ็บสิปวดค่อยน่ะ
ผู้ใดลืมมีดไปในบ้านก่อนไปในบ้าน
อะไร
มีด
ย่าเอามา มาแล้ว เอามาตัด
นี่เจ้ายี่เฮ็ดมา
ต้นไม้ยังไม่ทันเกิดเลยโอ้มันโตแล้ว
โอ้ยมันคือเอียงแท้ครับ
ไหนครับ
ยังอีก เออ
เอา
โอ้ยยังโพดอันนี้ก็หลายแห้งหลาย
เอาผมดูครับ เอาเร่งป้าไทยบ้านพอดีแล้วบ่ครับ
เลยค่ะเรื่องพอดีแล้ว
ดาเอ้ยกลดินกับเบิ้งนะ
เป็นกีฬา
กลกับเบิ้งก่อนนะเหยียบก่อนแม่เหยียบให้มันนั่นกันไหมมันพูดมันเอียงกันมันเอียงกันยังไง
สำเร็จแล้วนะคะโอ้โห
เอาเสียงออกให้หมดเด้อพี่น้องเด้อ
ความคิดของลุงช่างนี้สุดยอดเลยนะคะ
เข้าใจบอก เอาแต่ภาพเด้อ เวลาพวกเราโหลดคลิปอะ
ของลุง20 นาทีเนี่ย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดเอง พูดถึงพวกช่องพวกเจ้าเอาแต่ภาพเด้อ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ยกผลประโยชน์ให้จำเลย
โอ้โหโล่งเลยนะคะดู ไม่บังองค์ปู่แล้วนะคะไม่บังหน้าองค์ปู่แล้วนะคะโล่งเลยเนาะเหมาะเลยนะคะตรงนี้นะคะร่มเงาร่มรื่นนะคะ ร่มเงาร่มรื่นเลยนะคะ ทางด้านหน้าออฟฟิศใหม่เนาะ สำเร็จแล้วยังเหลืออีกงานหนึ่งนะคะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ